เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว เลาะทุ่ง เลาะทุ่ง ดอกซากุระเดนมาร์กเด้อจ้า งามงาม ฮ้อนพร้อม อากาศดีคักแหม ซากุระเดนมาร์กเพิ่น ดอกงามแหม อันนี้มันเป็นสีชมพู ดอกสีชมพู คนก็งาม ดอกไม้ก็งามนะคะ เพิ่นว่า <laughs> ย่องเจ้าของดอก บ่ได้ คนเขา คนอื่นบ่ได้มาย่อง ย่องเจ้าของ มื้อนี้อากาศหนาว อากาศมันร้อน ใส่เสื้อกันหนาวมายามมื้อเช้ามันร้อนแหม ตอนยามมื้อเช้ามันหนาว แต่ว่าตอนนี้มันร้อน ร้อนคักร้อนแน่ กำลังสิกลับบ้าน โอ้ย ดอกไม้งามอ่อนซ้อน เบิ่ง มันเป็นสีชมพูแหม งามคัก โอ้ย เบิ่งเก็บไปละ นี่แหละประเทศเดนมาร์ก ถ้ามันเป็นหน้าซัมเมอร์นะ อากาศมันก็สิดี บรรยากาศมันก็ดี เลิกงานแล้วจ้า เลิกงานแล้ว กับจักรยานคู่ใจ เห็นต้นไม้งามงามแหม ซากุระเดนมาร์กจ้า โอ้ย มันงามคักแหม เขามาปลูกไว้ เขาเริ่มปลูกหลายแล้ว ต้นซากุระนี่ เดี๋ยวนี้มีแทบสิทุกหม่องแหละ ตามถนนหนทางรัฐบาลเขาก็ปลูกไว้เต็มหนึ่ง ดูนี่ตามหมู่บ้านเขาก็เริ่มปลูกแล้ว งามคัก หญ้าฟันสิงโต โอ้ย ดอกมันอ่อนซ้อน ดอกมันงามคักงามแน่แหม พู้นไปฮอดพุ้น ฮอดพุ้น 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 นี่ตามทางนี่ มันงามคัก สวยงามตามธรรมชาติ แต่ว่าบ้านนี้เขาไม่ต้องการนะคะ เพราะมันเป็นอันพืชที่ว่าเขาบ่ต้องการ อันนี้ต้นแอปเปิลเด้อจ้า มันกำลังออกดอก ดอกงาม งามคัก ดอกมันสีงาม ท้องฟ้าก็งามคักนะ ต้นแอปเปิล ดอกแอปเปิลน้อยเด้อจ้า อันนี้แอปเปิลอย่างน้อย กินแล้วส้มๆ ออกดอกเต็มหนึ่ง งามคือจั่งดอกไม้แหม อยู่ข้างหม่องเฮ็ดงาน งามคัก ไปเต่าซ้อน หม่องเฮ็ดงาน มันงามแหม หม่องอำเภอ นี่ออก หน่วยมันสิออกน้อยๆ มันเป็นดอก เป็นผลไม้ประดับ แต่ว่าซุมคนไทยมาพากันกินหมด <laughs> เป็นตาออนซอนเนาะ บ้านเฮา กินได้หมด เห็นนกกิน กินได้ มันก็กินได้ เฮาก็กินได้คือกัน นกกินยังบ่ตายเลย คนเฮาสิกินตายๆ ยังได้จั่งใดเนาะ ซุมเจ้าว่าบ่ ซุมเจ้าเห็นต้นไม้ต้นนี้บ่ เมื่อก่อนมันเป็นออกดอกสีชมพูเด้ เต็มเลย นี่มันออกมาเป็นใบ ใบมันสิออกเป็นสีม่วงก็บ่แม่น ออกสีน้ำตาลก็บ่แม่น เกิ่งๆ กลางๆ แหม นี่เป็นใบไม้ ซุมปกติใบไม้มันจะเป็นออกสีเขียวเด้ อันนี้มันออกมาเป็นสีตาฮักหลาย สีแปลกๆ อยู่หม่องอันข้าง อันที่หม่องข้อยเฮ็ดงานอยู่ เขาปลูกไว้หลายอยู่ เต็มหมดพุ้น งามเนาะ งามตามธรรมชาติ มันเป็นสีสัน มันเฮ็ดแปลกๆ แหม เออ บ้านเฮามีแต่สีเขียวอ่อนหล่อน แล้วก็สีเหลืองอันที่มันตายแล้วซั่นน่ะ เออ อันนี้อากาศ 2 ทุ่มเด้ อันนี้เลิกงานแล้ว กำลังสิย่างกลับบ้าน 2 ทุ่มแล้วอากาศ แต่ตะเว็นขึ้นแจ้งอยู่ ต่อไปก็สิประมาณ 4 ทุ่มก็ยังตะเว็นขึ้นอยู่คือเก่า นี่อากาศดีอยู่เด้ มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่หม่องอำเภอก็คนมาก็น้อยอยู่ ก็เลยเฮ็ดงานบ่หลาย บ่ค่อยสกปรกเท่าใด กำลังสิย่างกลับบ้าน จักรยานเอาไปซ่อมว่าซั่น มาอันเยี่ยมมายามอีกแล้วบัดนี้ เหมียว ทำนก <laughs> มานี่เร็ว มา มา มานี่ เหมียว แล้วอับ อับ อับ อับ
Må du det?
<laughs> มาอยากมาเล่นนำ เออ <laughs> มันสิเข้าบ้าน เหมียว Die dejlige zone, hva'? Du kommer besøge vores. นั่น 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 โอ้ย <laughs> ไหน ไหน <laughs> โอ้ย <laughs> มันเล่นไหม มันกลิ้งเล่น แมวน้อย นั่งข้างพ่อ <laughs> ลูกสาวใหม่ อยากเล่นนำ อยากเข้าบ้านเด้อ ซะ พ่อลูก พากัน พามากินหญ้าว่าซั่น เบิ่ง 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 เขามากินหญ้า ลูกสาว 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 เขากินหญ้าใหญ่ กินหญ้าใหญ่ ลาวเฒ่าหลาย ลาวเฒ่าแฮงคัก เฒ่าแฮงแน่แหม หากินหญ้า หากินหญ้า พ่อก็ได้ <laughs> พ่อพาลูกสาวมาย่างกินหญ้า พามากินหญ้า <laughs> มีลูกสาวน้อยกับเขาอยู่คนหนึ่งก็ได้ มันก็ดีเด้ ได้ลาวได้มีหมู่ว่าซั่น เจ้าของก็เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดแต่งาน บ่มีหมู่ ลาวบ่มีหมู่ นี่กินข้าวอีกหน่อยเดี๋ยวก็ไปอีกแล้ว มีแต่ไปกับไป เออ Er det godt? Jeg har det godt? Ja, ja. Det er godt begge to. Det er dejligt varmt. Der Mio kommer ud og spiser godt. Ja. Kan høre. Og พี่เมย์ og far i Thailand. Der kan på høre. Det er den der. Savner dig, savner hjert med hjert. Han siger njau, njau. Hvornår kommer tilbage? Altså, det er dejligt. <laughs> Ja, hun savner. Ja. Sammen med vores savner i med jeres også. Ja. <laughs> Snart er så meget glad. Kommer den næste måned. Nej, i den måned. Jo. Det er den måned, der kommer. Så.